รอแต่โดนทิ้งเลย
เฮ้ย พูดจริงดิ
จริงครับ เขามาบอกลาผมวันสุดท้ายครับ
แล้วเป็นไง สู้ป่ะ
สู้ครับ
วันนี้เป็นการฝึกภาคสนามของน้องคนเล็กกองทัพบกผลัดที่1/68นะคะ แล้ววันนี้มีการประกอบอาหารด้วยเหรอเราไปดูกันว่าน้องๆเขาทำกับข้าวอะไรกิน
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ต้มยำปลากระป๋อง
พอดามใจน้องหน่อยน้องอกหักค่ะ
มาบอกลาอะไรเดี๋ยวหาใหม่ โอ๊กเหรอ อ๋อ เอาไว้ตำพริกตำกระเทียมครับ
ใครเอามา
จากหนองบัวลำพูครับ
เฮ้ยนี่มันนอกเหนือจากที่เรากำหนดไว้นี่หว่า ผักแล้วผักนี่คือไปเด็ดตรงไหนมา
ไปเดินเข้าทาง
เฮ้ยคุณลักไก่กินมาม่ามันไม่ได้ดิเดี๋ยวขอดูอีกทีดิถ้าเป่าควันดิ
เยี่ยม
โอ้ เออ เออจะไม่สุกอีกเหรอ กลุ่มนี้จะได้กินกี่โมงนี่ อร่อยไหม ฝีมือใครเนี่ย
เพื่อนกันทำครับ
ไหนใครทำ
อีสานครับลุย
โอ้ วิถีทหารของแท้ดิเรานั่งกินอย่างนี้
ร้อนมากเลยครับ
ร้อนไหม
ข้าวครับ
ตรงนี้หมายอ๋อหมายถึงข้าว
ครับ
นึกว่าอากาศ
อากาศก็ร้อนครับ ข้าวก็ร้อนครับประกันเหงื่อแตกเลยครับ
โอ้แล้วไหวไหมไหวไหม
ไหวครับไหวครับ
ก็ดูเด็กๆเขา happy กับการประกอบอาหารกันดีนะคะการฝึกภาคสนามจะมีอะไรไงก็ต้องรอชมกันต่อไปนะคะ